คุณหมอคะ ทำไม
ครับ
ตอนได้เสียกันน่ะทำไมถึงส่วนมากจะได้เสียกันตอนเมา
<laughs> เพราะว่าอะไร
เออ
เพราะว่าตอนที่เราเมาครับ ไม่ว่าจะเมาจากยาหรือเมาจาก สุรา เหล้าเบียร์ไวน์อะไรก็แล้วแต่ มันไปกดสมองส่วนหน้าเราครับ
อืม
สมองส่วนหน้าเราที่ควบคุม ย้ำคิด ย้ำทำควบคุมจิตใจเราควบคุมการกระทำของเราเนี่ย มันสูญเสียไป ทำให้จิตใต้สำนึกเรา ที่อยู่ในสมองส่วนกลางเนี่ย สมองที่เป็นสัญชาตญาณของความมีเพศสัมพันธ์อยากมีเพศสัมพันธ์เนี่ยออกมาโดยที่ไม่มีสิ่งอะไรมาควบคุม
อืม
มันก็เลยเสียกันตอนนั้นนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในทางพุทธศาสนาก็เลย เตือนเราให้เรามีสติก็คือเตือนสมองส่วนหน้าเราให้ควบคุมสมองส่วนที่เป็นสัญชาตญาณเราไม่ให้ออกฤทธิ์ออกมา เพราะฉะนั้นถ้าเรามีสติ เราไม่มีเหล้า เราก็จะสามารถควบคุมการทำงาน ควบคุมจิตใจเราได้ แต่ถ้าเรากินเหล้าเมื่อไหร่ปุ๊บมันก็ขาดสติ จิตใต้สำนึกเราสัญชาตญาณเราสัญชาตญาณดิบของร่างกายเราเนี่ยมันออกมาทำให้เรา พลาดพลั้ง มีเพศสัมพันธ์ เกิดขึ้นได้โดยที่เราไม่ได้ตั้งใจ แล้วพอหมดฤทธิ์จากการกินเหล้า แล้วเราก็มานั่งเสียใจทีหลังครับ เพราะฉะนั้นก็ ต้องมีสติตลอดเวลา อย่ากินเหล้าเลยครับ